สวัสดีค่ะ น้องเปมมี่ตัวแทน LWN 4x4 นะคะ วันนี้จะพาไปดูขั้นตอนการผลิตกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปนะ เราต้องใส่เสื้อ safety เพื่อป้องกันอันตรายให้กับตนเองด้วยนะคะ ไปค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นชิ้นงาน เราต้องมาเลเซอร์ตัดเหล็กกันให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ก่อนนะคะ เมื่อเราเลเซอร์เสร็จแล้วเราก็จะพับชิ้นงานให้ได้องศาตามที่เราต้องการ เป็นยังไงไปดูกันค่ะ เรามาดูงานเชื่อมกันค่ะ นี่นะคะเราก็เชื่อมบนจิกที่ได้มาตรฐานไม่ได้เชื่อมบนพื้นลอยๆทำให้งานทุกชิ้นเชื่อมประกอบกันออกมาแล้วไม่มีค่า error เกิดขึ้นทำให้ติดตั้งง่าย และเราเชื่อมเต็มแบบรอยเกล็ดปลารับรองว่าชุดลากเรือของทางเราได้คุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ หลังจากที่เราเชื่อมมาแล้ว เราก็จะนำมาเจียเพื่อให้ผิวเรียบเนียนและไม่บาดมือ หลังจากที่เราเชื่อมและเจียมาแล้วนั้น มันก็ยังมีเศษไฟที่กระเด็นติดตามชิ้นงานของเรา เราจึงต้องมาเคาะเศษเหล็ก เพื่อให้ผิวงานของเราเรียบเนียน และเราก็เอาไปลงบ่อกดกันค่ะ สงสัยกันไหมคะ โดยปกติธรรมชาติของเหล็กจะทำปฏิกิริยากับสภาพอากาศ และส่งผลทำให้เกิดคราบสนิม แต่ทางเรามีวิธีการกำจัดคราบสนิมค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมให้พื้นผิวของเหล็ก โดยเราจะนำตัวชุดลากเรือที่เป็นชิ้นงาน มาลงน้ำยากัดสนิม และน้ำยาเคลือบผิว เพื่อชะลอการเกิดสนิมและทำให้สีติดทนนานค่ะ เรามีกระบวนการพ่นสี powder coat และอบด้วยความร้อน 200 องศาเป็นยังไงไปดูกันค่ะ นี่ค่ะหน้าตาชุดลากเรือของทางเราที่ผ่านกระบวนการต่างๆ มาจนครบ พร้อมติดโลโก้แบรนด์ LWN 4x4 และมี QR code สอนวิธีการติดตั้ง รับรองซื้อไปติดตั้งเป็นแน่นอนค่ะ เพราะชุดลากเรือของทางเราติดตั้งง่ายไม่ต้องดัดแปลงตัวรถ แข็งแรงทนทานต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจชุดลากเรือของทางเรานะคะ เรามีทั้งรถกระบะและรถ SUV สามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ